แรกๆก็แต่งตัวอย่างนี้ค่ะ คือว่าด้วยความที่ขายเสื้อผ้าด้วย ก็คือเวลามีเทรนด์ใหม่ๆมาหนูก็หนูก็ใส่ตามเทรนด์เลย ก็คือมีมาหนูก็จะเป็นแบบอยู่แล้ว ถ่ายลงเพจร้านอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นเสื้อผ้าใช่
พอมาใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็ขายนี่ปั๊บมันเป็นยังไงคะ
<laughs> พอพอเรามาพอพอเทรนด์มันมาเราใส่ตัวนี้หนูก็มันก็รู้สึกว่าแบบคือเวลาคนผ่านไปผ่านมาเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าเฮ้ยทำไมใส่ขนาดนี้บางทีเขาก็แวะซื้อแวะอุดหนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะลูกค้าเยอะขึ้นเลยไหม
ลูกค้าเยอะขึ้นเลยค่ะ
เออ
จากจากแรกๆที่ขายได้วันละสี่สิบห้าสิบกระปุกตอนนี้ก็วันนี้ก็เพิ่มขึ้นเท่านึงเป็นเจ็ดสิบถึงแปดสิบกระปุกเนี้ยค่ะใช่ก่อนก่อนหน้านี้ที่จะมาขายก็ขายออนไลน์อยู่ค่ะพี่
อ่าฮะ
ขายขายออนไลน์อยู่แต่ว่าด้วยความที่โควิดด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เรียนไปด้วยหนูก็เลยแบบคือมาขายเปลี่ยนเป็นมาขายแบบว่าหน้าร้านขายขนมด้วยความที่ชอบกินอยู่แล้วด้วยค่ะก็เลยแบบว่าเห็นว่าเชียงใหม่ยังยังไม่ค่อยมีขนมเนยกรอบอย่างนี้ที่ที่ขายที่ไหนที่เป็นหลักเป็นแหล่งอย่างเงี้ยค่ะคือส่วนมากจะเห็นในเอ่อตลาดนัดอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบเออหนูหนูชอบกินด้วยหนูก็เลยมาเปิดขายค่ะ
อันนี้ถามจริงคือลูกค้าส่วนใหญ่นี่เป็นผู้ชายหรือเปล่า
ลูกค้าส่วนใหญ่ผู้ชายผู้หญิงสลับกันไปค่ะบางทีใช่
จริงเหรอ อะไรเยอะกว่าอะไรเยอะกว่าอ่ะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายค่ะ
อ่า
ใช่
มาแล้วส่วนใหญ่ลูกค้ามาบอกว่าไงบ้าง
ลูกค้าก็บอกว่าเออขนมอร่อยเห็นเห็นแม่ค้าทำเนี่ยก็ยังมาอุดหนุนเนี่ยเจ้า
เหรอ อ๋อแต่ลูกค้าไม่มองขนมเลย มองแต่แม่ค้าอย่างนี้เหรอ
ค่ะ มองก็ทำขนมไหมคะก็เลยมองแม่ค้าไปด้วยว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆตั้งใจอยากจะมีชุดเรียบร้อยอะไรบ้างไหมหรือว่าเป็นคอนเซ็ปต์ของตัวเอง
มีค่ะวันวันลอยกระทงที่ผ่านมานี้ก็ใส่เป็นชุดหม้อห้อมชุดพื้นเมืองของของของเชียงใหม่เจ้าเป็นชุดแบบชุดแมวชุดอย่างเงี้ยค่ะเจ้า
อ่า อ่า อืม อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตามตามแฟชั่นไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อ่าแต่จริงๆอยากให้บอกว่า จริงๆอยากให้ชิมรสชาติของขนม
ใช่ค่ะ
โฟกัสที่รสชาติของขนมมากกว่า
ใช่ใช่ค่ะใช่
อยากบอกบอกลูกค้าว่ายังไงดีครับ
ค่ะก็คือจริงๆให้ให้เราเน้นที่ขนมนะคะเพราะว่าขายขนมเนาะแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ก็เพราะว่าขายเสื้อผ้าเราก็เลยจำเป็นต้องต้อง in trend ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ส่วนขนมก็รสรสรสพิเศษที่ที่ที่แนะอยากแนะนำของทางร้านเลยนะคะก็คือรสนูเทลล่าไซคิปปี้แล้วก็โอวัลตินคันชี่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่
ราคาห้าสิบบาทค่ะมีมีขนาดกลางด้วยราคาสามสิบห้าเป็นรสธรรมดาแล้วก็กระปุกเล็กราคายี่สิบห้าบาทค่ะ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ร้านตั้งอยู่ที่ตรงข้ามหนึ่งสี่เจ็ด Avenue ค่ะอยู่ข้างๆร้านเชฟเปียกอยู่หน้าร้านเสื้อผ้า Sister Style by เจ เจ ค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงครับเปิด
สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มทุกวันค่ะไม่มีวันหยุด
อืม โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ร้านขนมโคตรลำโตเกียวในกรอบนะคะ เปิดมาได้สามเดือนแล้วค่ะ แล้วก็ที่เป็นกระแสตอนนี้ก็คงจะเป็นเพราะว่าชุดที่ใส่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราขายเสื้อผ้าด้วยมันก็เลยต้อง in trend ใส่เป็นแบบลงเพจร้านอยู่แล้วประจำค่ะ
ขายดีไหม
ขายดีขึ้นค่ะ จากตอนแรกที่ขายได้ห้าสิบเอ้ยสี่สิบถึงห้าสิบกระปุก ตอนนี้ก็ยอดดียอดยอดขายดีขึ้นเจ็ดสิบถึงแปดสิบกระปุกค่ะ
จุดเด่นของทางร้านค่ะขนมเนี่ยรสชาติ
จุดเด่นก็ขอขอให้เน้นที่ขนมนะคะ เพราะว่าขนมอร่อยค่ะ เพราะว่าสูตรสูตรแป้งของร้านเราก็คือสับก็คือถ้าสมมุติว่าเราเปิดแล้วกินไม่หมดใช่ไหมคะ เราสามารถเอาเข้าช่องฟรีซแค่อ่าสองนาทีค่ะ ออกมาขนมจะกรอบเหมือนเดิมย้ำนะคะ แค่สองนาที
ขายสั้นยังไงคะ
มันมันเป็นแฟชั่นค่ะ คือหนูไม่คิดว่ามันโป๊หรือว่าอะไรไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นแฟชั่นคือใครเขาก็ใส่ดารงดาราเขาก็ใส่กันค่ะ หนูก็แบบอยาก in trend มากอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยใส่มาขายขนมมันก็เลยเป็นเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้หนูขายออนไลน์อยู่ค่ะ ขายออนไลน์แต่ว่า แต่ว่าด้วยความที่โควิดด้วย แล้วก็เรียนไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยพักตรงออนไลน์ไป ก็เลยมาขายเป็นหน้าร้าน ด้วยความที่ชอบกินขนมโตเกียวในกรอบนี้อยู่แล้ว เราก็เลยมาขายเองซะเลยค่ะ